อันนั้นอันนั้นแน่อย่ากดตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นเป็นหลุมพรางของระบบนะคะ อย่ากดอันนั้นแน่ไม่ได้แอมเราหรอก ตรงเนี้ยไม่ได้แอมเราหรอก ค่ะเพื่อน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 ๆรู้ไหมหลุมพรางเนี้ยเป็นหลุมพรางที่ระบบจัดเตรียมไว้นะคะ เราอย่าหลงกลหลุมพรางอันนี้ของระบบนะคะ มาดูนะคะว่าหลุมพรางนั้นคือหลุมพรางอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ ที่เราต้องเข้าใจระบบด้วยนะคะ การที่มาเป็นครีเอเตอร์นะคะ ก็อย่าเอาประสบการณ์นะคะที่ทำมานะคะ ก็มาแบ่งปันแล้วก็ระบบก็แนะนำนะคะแม่ต้อมเคยสงสัยเหมือนกันว่าเวลาแม่ต้อมโพสต์ story หรือโพสต์อะไรเนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นทำไมยอดเหรียญไม่ขึ้นทำไมยอดเหรียญไม่ขยับนะคะ ตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญนะคะ หลุมพรางที่แม่ต้อมจะพูดถึงเนี่ยนะคะ ก็คือเมื่อเวลาเราโพสต์คลิปออกไปนะคะ เคยสังเกตไหมคะ เวลาเราโพสต์คลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะคะ ถ้าเป็นเอาตัวแรกตัวอย่างแรกก่อนนะคะ คลิป stream นะคะ หรือว่าตอนนี้ก็จะเรียกว่ารายได้จากเนื้อหาคลิปที่เป็นเนื้อหานะคะ ที่เป็น 3 วิขึ้นไปเนี่ยนะคะมีความยาวใช่ไหมคะ ตรงนี้เวลาเราโพสต์ออกไปแล้ว ระบบจะขึ้นมาบอกว่า ให้เราลองกดใช่ไหมเพื่อคลิปนี้จะได้แชร์ออกไปเป็น reel นะคะ ลองเลยลองเลยอย่ากดนะคะ ที่เขาบอกว่าคลิป stream ของเราที่เราทำเป็นคลิปยาว 3 นาทีขึ้นไป ให้เรากดเพื่อจะแชร์ไปเป็นคลิป reel อย่ากดนะคะ อย่ากดเลยนะคะ เพราะว่าตรงนั้นน่ะเป็นหลุมพรางอีกหนึ่งหลุมพรางนะคะ ถ้าเรากดออกไปนะคะ กลายเป็นคลิปเราจากเป็นคลิป stream คลิปเราจากคลิปสร้างรายได้จากเนื้อหา ก็จะกลายเป็นคลิป reel ไปซะ แล้วก็มันจะเป็นการทำคลิปซ้ำเพราะว่ามีคลิป stream จากเนื้อหาแล้วหนึ่งคลิปใช่ไหม แล้วยังไปตัดซอยสั้นอีก จึงกลายว่าเออเป็นคลิปซ้ำอันนั้นก็คือการผิดกฎนะคะ สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ทั้งผู้ที่เพิ่งสร้างยังไม่ได้สร้างรายได้ แล้วก็ทีนี้เราเป็นครีเอเตอร์แล้วเราสร้างรายได้แล้วตรงนี้ต้องระวังนะคะ ทั้งมือเก่ามือใหม่บางทีเราก็ไม่คิดว่าอันเนี้ยเป็นหลุมพรางของระบบนะคะ เป็นหลุมพรางนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเออระบบอำนวยความสะดวกให้กับเราว่าให้ตัดเป็นคลิป reel ไปเลย เราจะได้ไม่ต้องทำคลิป reel อย่าคิดอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้นะคะสองนะคะ การทำคลิป reel นะคะ ที่เราใส่คลิป reel ในช่องคลิป reel นะคะ ระบบเมื่อเรานำส่งไปแล้ว ระบบก็จะมีข้อความตอบกลับมาใช่ไหมคะ มีตอบกลับมาว่าคลิป reel ของคุณพร้อมให้ดูนะคะ แชร์ให้กับเพื่อนๆ ตรงนั้นอย่าไปกดนะคะ ที่บอกว่าแชร์ให้กับเพื่อนๆคลิป ถ้าเรากดตรงนั้นเท่ากับเราทำคลิปซ้ำไปอีกหนึ่งคลิปนะคะ ตรงนั้นเราก็จะไม่ผ่านการตั้งค่านะคะ เราจะไม่ผ่านการสร้างรายได้นะคะ ถ้าอย่าไปกดเลยนะคะ ไม่ได้นะคะสามนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เวลาเราส่งคลิป reel ขึ้นไป หรือคลิป stream นะคะ จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่า แชร์คลิปนี้ขึ้นไปยังสตอรี่ก็คือด้านบนใช่ไหมแชร์คลิปนี้ขึ้นไปยังสตอรี่อย่ากดนะคะ อย่าแชร์นะคะ ถ้าการแชร์ขึ้นไปยังบนสตอรี่อีกครั้งหนึ่งกลายเป็นเราทำคลิปซ้ำนะคะ การทำคลิปซ้ำแบบนี้ก็จะผิดกฎนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคลิปตัวนั้นก็จะไม่เกิดรายได้ จะไม่สร้างรายได้ให้กับเรานะคะ เดี๋ยววันต่อไปนะคะ แม่ต้อมจะมาแชร์ในการโพสต์สตอรี่นะคะ การโพสต์สตอรี่แม่ต้อมนี้ระบบ แนะนำมานะให้โพสต์เพราะว่าเคยสงสัยตัวเองเหมือนกันเวลาแชร์สตอรี่ขึ้นไป แชร์หลาย ๆ ครั้งแล้ว คือไม่เคยแชร์เองคือให้ระบบแชร์ ระบบก็จะมาย้ำว่าให้เราทำสตอรี่ทำสตอรี่นะ เพื่อให้มีการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น ใช่ไหมคะปล่อยไว้ไว้ต้อมจะมาแบ่งปันตรงนี้นะคะ เราสรุปนะคะ หลุมพรางนะคะ หลุมพรางที่ระบบมีให้กับเราบางคนไม่รู้ว่านี่คือหลุมพราง ก็บอกว่าเอ้ยอย่าไม่ได้กินเราหรอกหลุมพรางเนี้ยนะคะ ต่อไปนี้ไม่ได้กินเราแล้วเพราะเรารู้แล้วนะคะ หลุมพรางที่หนึ่ง นะคะ ก็คือเวลา ในช่องเนื้อหาการสร้างรายได้จากเนื้อหาเมื่อเราส่งคลิปไป บอกว่า ให้เราลองเลย อย่ากดนะคะ ลองเลยเราจะกดส่งอย่ากดนะคะสอง คลิปเรียวที่เราลงไปแล้วมีกระดิ่งแจ้งเตือนมา หรือว่าเวลาเราโพสต์เสร็จจะมีแจ้งเตือนมาบอกว่า คลิปเรียวคุณพร้อมดูแล้วแชร์ให้กับเพื่อนๆ อย่ากดนะคะนะแล้วก็อันที่สามนะคะ คลิปนี้แชร์ขึ้นสตอรี่ พร้อมเพื่อให้คนพบเห็น แชร์สตอรี่เพื่อให้คนพบเห็นอย่ากดนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะสามอย่างนะคะหลุมพรางสามอย่างอันนี้ฝากไว้นะคะแม่ต้อมฝากไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่นะคะ โดยเฉพาะผู้ที่เริ่มที่จะสร้างรายได้นะคะ ยังไม่ได้ตั้งค่าต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราไปทำคลิปตรงนี้ผิดแล้วหรือทำซ้ำนะคะ กลายเป็นว่าเราผิดเกณฑ์ เมื่อผิดเกณฑ์เราก็ยังไม่ได้ตั้งค่านะคะ ฝากไว้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะ เป็นการแบ่งปันกันและกันนะคะ จากประสบการณ์ที่แม่ต้อมเจอมานะคะ ก็นำมาแบ่งปันแล้วก็หวังว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์ใต้มานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ เพื่อแม่ต้อมจะทำคลิปถัดไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ